สวัสดีครับพบผม RLeng GiMiNG นะครับแล้ววันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ8เรื่องน่ารู้ที่จะช่วยเพื่อนๆผู้เล่นใหม่นะครับในช่วงต้นเกมจะทำให้เล่นง่ายเล่นไวแล้วก็เล่นสนุกยิ่งขึ้นนะครับโอเคก่อนมารับชมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับด้วยนะฮะโอเคไปครับ เรื่องแรกนะครับเรื่องของตัวละครในทีมนะครับแล้วก็ตู้กาชาเนาะก็ อันนี้มาแนะนำก็เกมนี้นะครับมันมีตู้กาชาให้แน่นอนแหละแล้วก็มีของรางวัลในช่วงต้นเกมให้นะครับไม่ว่าจะเป็นบัตรสุ่มหรือว่าเพชรที่ใช้ในการเอามาสุ่มนะฮะก็จะแนะนำนะครับมันจะมีตู้การันตีแบบพวกนี้นะฮะซึ่งถ้าออกเนี่ยมันจะออกเป็นตัวตู้หน้าตู้ 100% เลยเนาะถ้าออกเป็น SSR นะครับแนะนำนะครับไม่ต้องเปิด <laughs> ให้ไปเปิดตู้ธรรมดาแทนเนาะในช่วงต้นเกมนะครับเพราะว่าถ้าเราเปิดตู้ธรรมดาเนี่ยเราจะได้ทุกตัวในเกมเลยนะครับแล้วเกมนี้มันเน้น RTA นะครับ RTA ก็คือมันจะต้องใช้ตัวละครหลายตัวแล้วห้ามซ้ำกันนะฮะก็แนะนำว่าให้มีไว้หลายๆตัวนะครับ แล้วก็กาชาเกมนี้มันแบ่งเป็น2ประเภทเนาะก็คือมันจะแบ่งเป็นตู้ธาตุแสงมืดด้วยนะครับเป็นใช้บัตรทองแล้วก็ตู้ธรรมดาคือจะมีทุกตัวในเกมเลยนะครับ แนะนำอย่างที่บอกไม่ต้องเปิดตู้การันตีมาเปิดตู้ธรรมดาพวกนี้นะครับแล้วก็มันจะมีตู้พิเศษนะฮะในช่วงต้นเกมก็คือเวลา คล้ายๆตู้ธรรมดาแหละนะครับแต่ว่าจะเลือกได้เลยว่าจะเอาตัวไหนถ้าออก SSR จะได้ตัวนั้นเลยนะครับใช้แค่40โลแนะนำว่าสิทธิ์นี้เก็บไว้นะครับอย่าเพิ่งใช้ลองเอากาชาที่เหลือนอกจาก40โลมาเปิดดูก่อนแล้วขาดตัวไหนค่อย เลือกนะครับ ไม่ต้องรีบเลือกเนาะหรือใครจะขาย ID ก็ไม่ต้องเลือกให้เขาไปเลือกเองนะครับประมาณนั้นอันนี้คือเรื่องกาชาแล้วก็ตัวไหนแนะนำเป็นพิเศษในช่วงต้นเกมนะครับก็ ถ้าเรื่องของผ่านด่านไวก็ต้องเป็นตัว damage แล้วก็มี skill AOE ก็จะมีพี่พ่อหนุ่มผมแดงตัวนี้ครับ
どんなものにもその価値がある。
อันนี้โจมตีแล้วก็สร้างโล่พลังงานให้กับทีมด้วยนะครับแล้วก็ตัวนี้ครับอันนี้
たとえ感情。
くだらぬことで我の安眠を邪魔するな。
โจมตีหมู่เหมือนกันนะครับแล้วใช้ damage ใช้เลือดเป็นตัวโจมตีแล้วก็ heal ให้กับทีมนะครับแล้วก็กลายร่าง damage แรงขึ้นนะครับ แล้วก็ให้อีกตัวหนึ่งนะครับ อีก2ตัวแล้วกันตัวนี้ครับตัวนี้ก็โจมตีแรงป้าย
好奇心は控えろ。
debuff ทำให้ศัตรู buff skill
知るべきじゃないことに首を突っ込む。
สีฟ้าที่หัวไม่ได้นะครับแล้วก็อันนี้นะครับโจมตีแรงเหมือนกันแล้วก็เป็นอมตะให้กับตัวเองด้วยนะครับโจมตีหมู่แล้วก็โจมตีเดี่ยว
大恩は恩で返せ。
ตามเปอร์เซ็นต์เลือดของศัตรูที่เหลือน้อยนะครับยิ่งเลือดศัตรูเหลือน้อยก็จะยิ่งแรงนะครับตัวนี้ก็โหดเหมือนกันนะครับระดับแสงมืดนะฮะแล้วก็อีก2ตัวนะฮะให้อีก2ตัวอันนี้เป็นตัว sup ที่โหดมากๆนะครับ
私の機嫌を取ってくれてるみたいだし、
ซึ่งอยู่ในระดับ SS tier list ผมเลยตัวนี้จะเป็นตัวเร่งความเร็วของทีมนะครับทำให้ออก
特別に願い事を聞いてあげる。
skill ได้ไวนะครับ แล้วก็เร่งแบบถาวรศัตรูลบ buff ไม่ได้นะครับให้กับทั้งทีมเลยนะฮะแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นตัวเร่งความเร็วเหมือนกันแต่ที่ดีอีกอย่างก็คือมี skill ที่ทำให้ศัตรูนะครับติด cooldown skill 1แต้ม1 turn เนาะจากที่ใช้ skill ได้จะใช้ไม่ได้นะครับก็ตัวนี้ก็ดีเนาะนะครับประมาณนี้ส่วนเรื่องของ tier list นะครับผมได้ทำไว้ให้แล้วแต่ว่าเดี๋ยวจะทำคลิปแยกให้นะครับแล้วลงลึกเรื่องของ skill แต่ละตัว นะครับผมอันนี้คือเรื่องตู้กาชาแล้วก็ตัวละครในทีมนะครับแนะนำเปิดตู้ให้ได้ตัวละครเยอะๆแล้วค่อยเลือกนะฮะแล้วค่อยลงตู้การันตีพวกนี้นะครับประมาณนี้เรื่องแรกครับ ต่อมาครับเรื่องที่2นะครับการเลเวลนะครับแล้วก็การปลดล็อกคอนเทนต์นะครับเพื่อที่จะไปฟาร์มหาของดีๆนะครับเกมนี้นะครับในการปลดล็อกคอนเทนต์นะครับขึ้นอยู่กับเลเวลบัญชีเลยนะครับเลเวลบัญชีได้จากไหนนะครับได้จากการที่เราลง dungeon นะครับเราผ่าน quest ในเรื่องพวกนี้จะได้ EXP หมดเลยนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับช่วงแรกก็รีบเวลนะครับเพื่อปลดล็อกคอนเทนต์แล้วก็จะได้แบบว่า ฟาร์มใน dungeon ที่ทรัพยากรดีๆนะฮะ แล้วก็อันนี้คือเรื่องที่2เนาะนะครับแล้วก็ควบคู่กับเรื่องที่3นะครับเวลาเราลง dungeon เนี่ยนะครับเราจะต้องใช้ตัว stamina ตัวนี้นะครับก็แนะนำนะครับวันหนึ่งเนี่ยเขาจะมีหลอดเท่านี้ใช่ไหมครับแล้วก็เราสามารถเอาเพชรซื้อได้ เนาะแนะนำว่าใช้สิทธิ์ในการซื้อเนี่ยให้หมดทุกวันนะครับเพราะว่า stamina เกมนี้สำคัญมากมันเป็นตัวทำให้เราเลเวลบัญชีไวเนาะแล้วก็ปลดล็อกคอนเทนต์นะครับแนะนำใช้ให้หมดแต่ว่าถ้าใช้หมดแล้วนะครับเราไม่มีเวลาเล่นต่อจะเก็บตัวหลอดพวกนี้ไว้ก็ได้อันนี้เป็นหลอด stamina ที่มันแจกตาม quest หรือว่ามีให้ซื้อใน shop นะครับก็เก็บไว้นะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับของการใช้ stamina แล้วก็การดันเลเวลให้เร็วคือเกมนี้นะครับเราสามารถฟาร์มออฟไลน์ได้ นะ ทุกการฟาร์มของเรานะครับทุกการลง dungeon ของเรามันจะได้ เลเวลบัญชี นะครับถ้าเร็วแบบคูณ2เลยก็คือเราจะกด ฟาร์มไว้แบบนี้เลยแบบที่ผมฟาร์มอยู่นะ แบบฟาร์มออฟไลน์ก็คือเรากดฟาร์มไว้เราก็ออกเกมไปก็ได้นะครับหรือว่าเราจะฟาร์มไว้แบบนี้นะฮะแล้วเราก็ลงดันอื่นไปด้วยควบคู่ไป2อย่างเลยจะทำให้เราได้ EXP คูณ2ก็คือได้จากอันนี้1แล้วก็เนี่ยลงด่านในเรื่องอีก1เราก็ได้ไปด้วยนะครับก็จะทำให้เราเลเวลไวนะครับแล้วอย่างหนึ่งนะครับทุกการเลเวลของเรานะครับมันจะบวก stamina ให้ประมาณ100นะครับ ทุกเลเวลเลยเพราะนั้นจะซื้อตุนไว้เลยก็ได้นะครับมันเด้งไอ้ stamina ให้เราเนาะนะครับ ก็ส่วนมากผมจะ กดสู้ auto ไว้นะครับแล้วก็ลงไปด้วยพยายามไม่ให้มันเต็มแต่ว่าถ้าเต็มแล้วก็ไม่เป็นไรมันก็ทบให้อยู่ดีนะครับอันนี้เรื่องของ stamina นะครับ เอาละครับต่อมานะครับเรื่องที่4เรื่องของ quest ความสำเร็จแล้วก็กิจกรรมนะครับก็เรื่องแรก quest เรื่องของ quest ความสำเร็จก่อนเลยแล้วกันนะครับเกมนี้จะมีในเรื่องของความสำเร็จตรงนี้ให้ด้วยก็เวลาเราทำเนี่ยมันจะเป็น quest มาว่าให้ทำอะไรนะครับอย่างเช่นแบบผ่านด่านนี้กี่ครั้งนะครับผ่านเนื้อเรื่องเท่าไหร่เลเวลเท่าไหร่แล้วก็จะปลดล็อกแล้วก็ได้รางวัลแนะนำว่าในช่วงแรกอ่ะเล่นเล่นแล้วก็ดู quest พวกนี้ไปด้วยนะครับทำตามไปด้วยมันจะได้ของรางวัลไปด้วยเนาะเพราะว่าบาง quest เนี่ยอย่างเช่นด่านนี้นะครับเขาบอกว่าให้ผ่านด่านนี้ระดับฝันร้ายนะครับหรือสูงกว่าความจริง ถ้าเราใกล้จะถึงด่านที่สูงกว่าแล้วเราไม่ต้องผ่านด่านฝันร้ายก็ได้เรารอด่านที่มัน โหดกว่าจะได้ของดีกว่านะครับก็ค่อยทำแบบนั้นก็ได้แล้วก็ทำไปเรื่อยเก็บไปเรื่อยๆมันจะได้เพชรไปสุ่มกาชานะครับ แล้วต่อมาเรื่องของกิจกรรมนะครับกิจกรรมก็กดที่อีเวนต์นะครับกิจกรรมเนี่ยพวกนี้มันก็แจกนะครับก็ความจริง ดูก็ได้ไม่ดูก็ได้แต่ว่ามันจะมีบาง quest นะฮะอย่างเช่นอันนี้นะฮะซึ่งมันเป็น quest รายวัน นะฮะ ก็มันจะปลดล็อกให้ตามจำนวน ที่เราเข้ามา login อย่างเช่นสมมุติว่าวันนี้ผมเล่นใช่ไหมครับ วันพรุ่งนี้ถึงจะปลดล็อกวันที่2ถูกไหมนะครับแต่ว่าถ้าผมมัวแต่รีหา ID นะครับ3วันแล้วนะครับแล้วเพิ่งมาเล่น ID นี้ในวันที่3นะครับ quest ก็จะเริ่มวันที่1ก็คือมันพวกนี้มันจะปลดล็อกตามวันที่เราเริ่มเล่นนะครับก็แนะนำว่าหา ID หรือว่าเลือก ID ให้ได้ภายในวันแรกนะครับจะได้เคลียร์ quest นี้ได้เนาะแล้วก็นะครับ อีกเรื่องหนึ่ง ก็คือแถมนี้แถม นะฮะก็คือถ้ามันมีของแจกแต่ละวันเนี่ยผมแนะนำนะครับว่า มีผลในเรื่องของพวก stamina นะครับ ก็ พยายาม เลือก ID ให้จบภายในวันแรกเพราะว่าพวกนี้มันเป็นการซื้อ stamina ต่อวันนะครับอันนี้ลืมบอกในเรื่อง stamina นะครับประมาณนี้ครับเรื่องที่4ต่อมาครับเรื่องที่5ครับเรื่องของการปั้นตัวละครเนาะก็เกมนี้นะครับมันมีในเรื่องของเลเวลเรื่องแรกคือเรื่องของเลเวลเนาะก็เลเวลเนี่ยมันมีการอัพเวลตันเลเวลเราได้จากไหนเราได้จากการลง dungeon ฟาร์มมอนพวกนี้ก็ได้เวลเหมือนกัน2นะครับเราได้จากการที่เราเอา item พวกนี้มาอัพเลเวลให้กับเขานะครับแบบนี้เลยนะครับพออัพเลเวลตันแล้วนะครับมันจะมีเรื่องของดาวนะครับซึ่งถ้า5ดาวตันอยู่ที่เวล45พอตันปุ๊บผมก็ต้องปรับไป6ดาวนะครับซึ่งเวลาตันเนี่ย เวลาข้ามกดข้ามขั้นปลดล็อกขีดจำกัดนะครับมันก็ต้อง
精一杯。
ดูตรงนี้นะครับ
傲慢。
นะครับมันต้องเพิ่มดาวแบบนี้โดยใช้ตัวบัตรพวกนี้นะครับ
私が完璧すぎるから圧倒されてるだけよ。
อันนี้คือ4ดาวขึ้น5ดาวก็ต้องใช้บัตรทองซึ่งเห็นไหมครับผมไม่มีนะครับหาได้จากไหนมันหาได้จากการสำเร็จ quest แล้วก็ได้จาก shop ซื้อนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับในการอัพขั้นเลเวลเนี่ย เลือกตัวละครดีๆที่จะใช้ตัวละครที่จำเป็นก่อนเนาะไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่พอปั้นทุกตัวในช่วงต้นเกมนะฮะก็เป็นไปได้ก็
私がどこに行くかです。
เลือกตัวดีๆนะครับ
行きたいところに行くだけよ。
ทำตัว damage ไว้สัก2ตัว3ตัว heal ไว้2ตัว sup ไว้2ตัวอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ ถ้าพร้อมกันอาจจะอัพไม่ไหวนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับเรื่องของ skill หรือว่าศักยภาพ เนี่ย1นะครับอันนี้เป็นเรื่องของ ใช้ตัวซ้ำนะครับ ถ้าเราเปิดสุ่มกาชาซ้ำได้นะครับ เราก็สามารถเอามาอัพปลดศักยภาพของน้องได้นะครับ แต่ละขั้นมันก็จะมี buff ไม่เหมือนกันเนาะนี่ครับ เพิ่มอะไรนู่นนี่นั่นนะครับ อันนี้คือเรื่องของเวลาได้ตัวซ้ำมาหรือว่าถ้าเกมไหนเขาเรียก C C1 C6 C5 นะครับ เกมนี้ได้ถึงซ้ำ5ตัวนะครับ เปิดได้ 6 ตัวก็คือจบนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง นะฮะมีเรื่องของการอัพ skill เกมนี้ดีหน่อยนะครับ เรื่องของการอัพ skill ไม่จำเป็นต้องมีตัวซ้ำนะครับ แต่ว่าต้องใช้ item นะครับในเกม ก็อันนี้นะครับ ฟาร์มได้จาก dungeon นะครับ ส่วนอันนี้นะฮะสีทองทองนี้อันนี้ ได้จาก quest กับซื้อใน shop นะฮะเท่านั้นเนาะเพราะนั้นก็เลือกตัวที่จะอัพ skill ดีๆนะฮะ นะ อันนี้ก็มีใน shop เนาะลองดู shop นะครับประมาณนั้นก็สามารถอัพได้เลือกอัพได้สายฟรีก็ทำได้เหมือนกัน ส่วนใน shop นะครับ เราก็ไม่รู้ว่าเปิดจริงจะ support เรื่องของการเติมเงินขนาดไหนนะครับ อันนี้คือ 2 เรื่องเกี่ยวกับปั้นตัวละครนะครับ ก็ลองเลือกปั้นดีๆนะครับ ในช่วงต้นเกมทรัพยากรมีจำกัดนะฮะ
でも
ต่อมาครับเรื่องของการหาโมดูลแล้วก็
誰も一緒に奏でてくれなくて。
การหาสัตว์เลี้ยงนะครับ หรือว่าเปลือกนะฮะเรื่องที่ 6 ของเรานะครับงั้นไปพูดเรื่องโมดูลก่อนเลยแล้วกันนะครับ
第2回。
โมดูลนะครับ หรือถ้าเข้าใจง่ายๆก็คือ item
暴力で止める。
เซตที่เราไว้ใส่เพิ่ม stat ตัวละครนะครับ ก็แต่ละชิ้นมันจะใส่ได้ทั้งหมด 6 ชิ้นเนาะนะครับ แล้วแต่ละชิ้นมันก็จะมีเซตของมันตามสัญลักษณ์พวกนี้เลยนะครับ ซึ่งเซตนะครับก็จะแบ่งเก็บ stack นะ เช่นอันนี้นะครับผมใส่ไป 10 อันนะฮะผมความจริงผมควรได้ 10 แต้มนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวมันจะมีแต้มจากสัตว์เลี้ยงด้วยนะเดี๋ยวพูดเนาะก็อันนี้คือมีเซตของมันแบ่งกันเนาะแบ่งเป็นเซตนะฮะแล้วก็จับคู่ว่าได้กี่ stat เนาะแล้วเราก็จะได้ stat ตามนี้เลยนะฮะแล้วก็นะฮะพวกนี้นอกจากเซตแล้วนะครับ มันก็จะมีเรื่องของ stat พื้นฐานแล้วก็ stat เสริมเนาะถ้าเป็น 3 ชิ้นแรกฝั่งซ้ายเนี่ยมันจะล็อก stat พื้นฐานก็อันนี้เป็น damage อันนี้เป็นเลือดนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นป้องกันนะครับ ส่วน stat เสริมข้างล่าง มันจะสุ่มนะครับ แต่ว่าจะไม่มี stat เดียวกับที่เป็น stat พื้นฐานเนาะของชิ้นชิ้นนั้นๆนะครับ ส่วนทางขวามือนะครับ stat พื้นฐานเนี่ยจะไม่ล็อกนะครับ จะเป็นสุ่มหมดเลยนะครับ แล้วก็ stat เสริมข้างล่างนะครับ จะเป็นสุ่มเนาะอย่างที่บอก stat ล่างจะไม่ตรงกับข้างบนนะครับ ประมาณนั้น อันนี้คือเรื่องของการเซตแล้วก็ stat นะครับของตัวโมดูลนะฮะส่วนเรื่องของการจับคู่เซตเนี่ยนะครับ มันจะ combo คู่กับสัตว์เลี้ยงได้นะครับ หรือว่าเปลือกนะฮะอย่างเช่นข้างล่างเนี่ยอย่างตัวนี้นะครับมีเซต นะฮะตามนี้เลยนะฮะเราก็จะไปบวกคู่กับตรงข้างบนได้นะครับโมดูลได้เนาะ
失ったら
นะครับเราจะได้ stat อย่างผมนี่ตัวนี้ก็มี stat ตัว
永遠に消えて奪い返すことすらできねえもの。
โมดูลอยู่ที่ 2 อย่างเลยอันนี้
ハイパーリンカー、
13 อันนี้ 14อันนี้ 4 เนาะก็ได้
お前にもわかる。
stat 2 อย่าง นะครับ แล้วก็ตัวสัตว์เลี้ยงเนี่ยนะครับจะมี stat พื้นฐานบวกให้กับตัวละคร ตัวฮีโร่ของเราด้วยนะครับ แล้วก็ยิ่งอัพเข้าขึ้นไปเนี่ยนะครับ มันจะมี stat เสริมขึ้นมา
俺をこんなにも待たせるのに
ซึ่งพวกนี้สามารถสุ่ม หานะครับได้เนี่ย
と納得できる理由がある。
นะครับช่องแรกก็สามารถหา damage หาเลือดเปอร์เซ็นต์หาเลือดตัวเลขนะครับหา def ได้นะครับถ้าอัพ ระดับสีม่วงเนี่ยมันจะอัพไปถึง3ดาวได้พอ3ดาวปุ๊บนะครับ เวล30เนี่ยเราจะปลดล็อก
失ったら
อีกช่องหนึ่งนะ stat
永遠に消えて奪い返すことすらできねえ。
อีกช่องหนึ่ง นะครับซึ่งพวกนี้มันจะมีพวกค่า speed ค่า crit rate ค่า crit damage ค่า
ハイパーインカ、
เอฟเฟกต์ ATC แม่น
お前にもわかるはずだ。
เอฟเฟกต์อะไรพวกนี้นะครับก็ทำให้เรา เก่งขึ้นไปอีกเนาะนะครับส่วนเรื่องของการหานะครับทั้งโมดูลและสัตว์ หรือว่าเปลือกเนี่ยจะหาได้ใน dungeon นะครับวิธีการหาถ้าแนะนำเลยนะครับพวกสัตว์เนี่ย มันจะมีสัตว์ระดับสีม่วงตั้งแต่เวลแรกๆนะครับก็แนะนำใช้ตั้งแต่สีม่วงไปเลยนะครับความจริงพอเริ่มสีม่วงเราก็เน้นฟาร์มนะครับแบบว่าจากปั๊ม EXP นะฮะมาลงหาพวกสัตว์ก็ได้นะในช่วงต้นเกมนะครับส่วนพวกโมดูลนะครับ โมดูลเนี่ยเราจะควรเริ่มหาพวกโมดูลสีม่วงนะครับ จนไปถึงทองเนี่ยเราจะใช้ยาวๆเลยจนถึงกลางเกมเพราะว่า พวกระดับฝันร้ายที่จะได้แบบระดับสีชมพูเนี่ยอันนี้เราต้องปั้นตัวในระดับหนึ่งนะครับ5ดาวอะไรเงี้ย5ดาวเวลเยอะนะ6ดาวเนี่ยถึงจะผ่านได้เนี่ยเราจะใช้ทองอยู่นานอยู่พอสมควรนะในช่วงต้นเกมประมาณถึงเวล25นะครับ26 27เนี่ยเรายังใช้สีทองกันอยู่นะครับแล้วเดี๋ยวหลังๆค่อยไปหาอันนี้นะครับก็ลงฟาร์มนะส่วนสัตว์ก็ใช้ได้ตั้งแต่สีม่วงเลยนะครับ สัตว์เองก็ต้องเอามาในการอัพก็ต้องใช้ตัวซ้ำเนาะนะครับ
第一回、
เนี่ย
恩は恩で返す。
เนาะใช้กี่ตัวก็ว่าไปนะครับประมาณนี้ในเรื่องของเรื่องที่6 เนาะโมดูลแล้วก็สัตว์เลี้ยง
こんにちは。マジシャンのリリです。今から。
นะครับผม โอเคครับต่อมาเรื่องที่7ครับเรื่องของกิลด์นะครับก็เรื่องนี้เป็นเรื่องที่จำเป็นนะสำคัญแล้วก็มีประโยชน์กับเราด้วยนะครับก็กิลด์หรือว่าตัว union นะฮะนะครับก็ ตัวนี้นะครับมันจะมีตัว dungeon ให้เราเล่นนะครับ ก็อันนี้เป็นการสู้กับบอสนะครับใน1สัปดาห์เนี่ยมันจะ reset น่าจะ reset 1ครั้งเนาะ1สัปดาห์ reset 1ครั้งก็ในการลงนะครับเราสามารถลงกี่ครั้งก็ได้ต่อวันนะครับแล้วมันจะเอาแต้มสูงสุดของเราอ่ะในการลงนะครับ
邪魔するな。
มาหักลบกับเลือดบอสเนาะ
傷ついても知らないぞ。
แล้วก็ช่วยกันตีในกิลด์นะครับแล้วพอชนะเนี่ย นะครับ พอชนะ1ตัวเราจะได้ของรางวัลตามนี้เลยหรือว่าเราทำเลือดของบอสเหลือไปที่เท่าไหร่ทำแต้มไปที่เท่าไหร่นะครับเราจะปลดล็อกกล่องแต่ถ้าค่าสังหารเราก็จะได้กล่องตัวนี้ด้วยนะครับซึ่งแต่ละกล่องก็จะมีของรางวัลนะครับ นะมากมายเลยนะครับโดยเฉพาะ stamina สำคัญมากนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับเหรียญกิลนะครับก็จะได้มาด้วย นะครับต่อมานะครับมันก็จะมีร้านค้ากิลให้นะครับซื้อของต่างๆเนาะเนี่ยมีบัตรกาชาให้ด้วยนะครับมีอัพเวลเอาไว้อัพเวลเอานี้เอาไปอัพตัวละครอีกอะไรพวกนี้นะครับก็สำคัญเหมือนกันนะฮะแล้วก็ต่อมานะครับ อันนี้นะฮะ ถือว่าดีเลยเราสามารถลงได้ว่าเราจะ ให้เพื่อนช่วยส่งแต้มเพื่อรับเศษตัวละครตัวไหนนะครับเศษมันก็จะ นะครับแบบนี้เนี่ยถ้าได้50เศษเราก็จะได้ไอตัวที่เอาไว้อัพศักยภาพเนี่ย1อันไปอัพ ศักยภาพตัวละครได้เนาะเราก็สามารถลงไว้ได้แต่ว่าได้แค่ท่าธรรมดานะได้แค่ท่าธรรมดานะครับ เนี่ยแล้วก็ เพื่อนก็จะเอาอันนี้มาส่งอย่างผมเองผมก็มีใช่ไหมผมก็ส่งให้เพื่อน สีเขียวส่งได้นะครับ สีฟ้ามีไหม ส่งได้เนี่ยแล้วก็ส่งให้เพื่อนนะครับ แล้วพอครบ4แต้มเขาก็จะได้1เศษนะครับ50เศษก็อาจจะนานอยู่แต่ก็ค่อยๆเก็บไปนะครับประมาณนั้นแล้วก็เลเวลกิลนะครับยิ่งมีผลกับร้านค้าด้วยนะฮะยิ่งเวลเยอะยิ่งปลดล็อกของดีๆเยอะ อันนี้อยากได้นะครับ <laughs> เอาไปอัพ6ดาวตัวละครได้เนาะอันนี้คือเรื่องของกิลนะสำคัญหากิลดีๆ active เยอะๆนะครับผม ต่อมาครับเรื่องที่8เรื่องสุดท้ายของเราแล้วนะฮะแล้วก็เดี๋ยวมีเสริมตอนท้ายด้วยนะก็เรื่องที่8เรื่องของ shop นะครับก็ shop เนี่ยแบ่งให้มันมีหลาย shop เลยอย่าง shop แรกเนาะ shop รายสัปดาห์นะครับซึ่งแบ่งให้เราซื้อด้วยเพชรนะครับแล้วก็บัตรสีทองผมคิดว่าน่าจะเป็นต้องเติมนะถึงจะได้อันนี้มาอันนี้ไม่แน่ใจก็มันจะแบ่งขายรายสัปดาห์เนาะแล้วก็หลักๆเนี่ยไอ้ของที่ใช้เพชรนะฮะก็จะมีพวกกาชาด้วยนะครับแนะนำใครจะเปิดกาชาลองมาดูนะครับว่าใน shop อ่ะมีให้ซื้อหรือเปล่าเพราะมันถูกกว่ากดหน้าตู้เองเนาะนะครับแล้วก็ตัวบัตรอันนี้ก็โอ้มีให้ซื้อหลากหลายเลยนะฮะเติมแน่ๆนะครับรวมถึงพวกที่เอาไว้อัพ skill นะฮะแล้วก็ตัวไว้อัพปลดล็อกเวลด้วยนะพวกนี้ก็สำคัญเนาะ แล้วก็มันจะมีตัวนี้ครับตัวบัตรเนี่ยนะฮะ 5,000 เนี่ยมันเอาไปแลกตัว ในการอัพตัวละครได้นะฮะอยู่นี้นะครับเขาเรียกอะไรร้านค้าจิตวิญญาณนะครับ500นะครับก็จะสามารถแลก1ชิ้นของตัวละครธรรมดาได้นะรู้สึกว่าจะรีทุกสัปดาห์นะครับเพราะรอบที่แล้วผมซื้อไปแล้วแล้วก็พอมันรีสัปดาห์ก็ซื้อได้อีกนะครับพวกเนี้ยก็มาอัพให้ตัวละครเราเก่งๆได้เนาะต่อมาร้านค้ายูเนียนเมื่อกี้เราดูไปแล้วนะครับก็มีของให้แลกตามนี้เลเวลกิลนะครับสำคัญนะฮะแล้วก็ร้านค้าอัญเชิญนะฮะก็ทุกครั้งที่เราสุ่มได้ตัวซ้ำนะครับ เราก็จะได้แต้มนะครับแล้วเราก็แต้มมาแลกของในนี้ได้นะครับก็ลองดูว่าแลกอะไรผมก็แลกกาชาไปแล้ว <laughs> นะครับก็ลองดูเนาะมีตัวน้องเหรียญด้วยแนะนำว่า3อย่างเนี้ย4อย่างเนี่ย1 2 3 4กาชาด้วยกาชาด้วยพวกนี้แลก นะ <laughs> ครับก็เอามาแลกตรงนี้ได้ปั้นน้องเหรียญให้เวลC5 ไวๆได้นะครับ แล้วต่อมาร้านค้า arena ร้านค้า arena แบ่งเป็น2ร้านนะครับก็อันแรกเป็น arena ธรรมดาอยู่ที่แบบว่าไม่ใช่ real time นะครับก็เอามาแลกของพวกนี้ได้ นะครับแล้วนี้ arena ชั้นสูงมีโอ้มีคอร์สด้วยนะครับ อันนี้ก็จำเป็นเหมือนกันลง RTA กันบ่อยๆนะครับก็เอามาแลกของกาชาพวกนี้ได้ผมเองก็ไม่ค่อยลงนะตัวใหม่ นะครับประมาณนี้อันนี้เรื่องที่8ต่อมาครับเรื่องเสริมนิดนึงเรื่องเกี่ยวกับ End Game นะเกมนี้นะครับก็น่าจะเป็นในเรื่องของ RTA นะครับปั้นตัวละครมาให้สุดเพื่อลง RTA นะครับมันจะแบ่งเป็น Arena มันแบ่งที่ผมได้เล่นเนาะมี2อย่างนะครับ อันนี้แบบเหมือนออฟไลน์เนาะสู้ตัวละครที่เขาตั้งไว้ตั้งทีมไว้ออฟไลน์นะครับ ก็เล่นได้วันละ4รอบ แต่ว่ารู้สึกจะซื้อบัตรลงได้นะฮะ เนี่ยซื้อบัตรลงได้ใช้เพชรนะครับใครอยากลงเยอะๆก็ลงซื้อเพชรได้ นะครับส่วน RDA นะครับสามารถลงฟรีแล้วลงได้ไม่จำกัดนะเป็นเหมือนการไต่ rank ไปเรื่อยๆเนาะเราก็ยิ่งสูงก็จะยิ่งเจอคนโหดๆนะครับ ก็เนี่ยแหละคอนเทนต์ end game แล้วก็ เดี๋ยวน่าจะมีแข่งด้วยนะครับ ก็มาสนุกกันได้ แต่ว่าเดี๋ยวต้องรอดูอีกทีก่อนว่า Open Beta เมื่อไหร่นะครับ ก็อยากให้เปิดไวๆนะครับ เกมสนุกมากนะครับ ก็มาฝากกันประมาณนี้ ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอกันในเกมแล้วก็ live stream นะครับใครมีคอมเมนต์สอบถามหรือว่าแชร์ข้อมูลเพิ่มเติมพิมพ์มาบอกกันได้นะครับ แล้วใครลองเล่นแล้วเป็นยังไงมาแชร์ความรู้สึกกันได้นะครับ โอเค งั้นวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย